สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ แนวทางนี้เล่นได้ทุกหวยนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางเนาะ ใครที่ยังไม่มีแนวทางเล่นอาจมาหยิบจับไปก็ได้นะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะ โอ้ วันนี้ศูนย์มาโหดมากค่ะ ก็อาจจะเป็นหวยหลักๆนะคะ บางทีช่วงนี้รู้สึกว่าสูตรนี้ก็จะ drop ลงหน่อยนะคะสำหรับเล่นทั้งวัน โอ้ วันนี้ศูนย์มาโหดมากค่ะ ดาววีเมื่อคืนนี้เด้งไปนะคะ ดาววีแอดให้ไปที่สี่ สองเบิ้ลนะคะ ก็เข้าไปที่ ห้าหกหกแปดสี่ นะคะ แล้วก็แตกสามตัวด้วยนะคะ นี่นะคะ ห้าหกหก แตกสามตัวดาววีนะคะ แล้วก็เบิ้ลดาวปกเนาะ นึกว่าจะตองซะแล้วนะคะ ดาวปกไม่ตองค่ะ เบิ้ลนะคะ ออก เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าแปด นะคะ ก็ได้เด้งไปนะคะ สำหรับสายรูดนะคะ สำหรับสายรูด โอ้ อย่าให้แอดเจาะเถอะค่ะ เจาะไม่เข้าค่ะ เจาะยากมากค่ะ หวยช่วงนี้นะคะ อย่าว่าแต่เจาะเลยรูดก็ยังจะไม่รอดนะคะ ช่วงนี้อันนี้เป็นแนวทางรวมๆนะคะ ส่วนที่แอดลงให้ก็จะเป็นหวยที่แอดชอบเล่นนะคะ ดาววีดาวปกนะคะ ก็เลยลงให้เป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าบางท่านก็ตามเนาะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ใครที่จะไปดาวกับแอดนะคะ เบาเบาหน่อยนะคะ หรือพักดูทรงก่อนก็ได้นะคะ แอดรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ เพราะว่าวันนี้ศูนย์มาโหดเหลือเกิน แอดกลัวศูนย์มันไปค่ะ ก็จะเล่นพอได้กรีดนะคะ เล่นพอได้กรีดกับทุกคนนะคะ สามตัวแตกเท่าไหร่นะ แตกสิบกระดานนะคะ ให้ดูคร่าวๆเนาะ พรุ่งนี้ก็ จะว่ายังไงดีล่ะ แนวทางมันชนกับเลขเด่นหวยไทยเลยค่ะ พังหมด นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง งวดก่อนนี่ก็เข้าหวยไทยเต็มๆนะคะ หนึ่งเก้านะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้าหวยไทย สามตัวเข้าไหมเฮ้อ เหมือนสามตัวเข้าไหมแอดก็จำไม่ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ชนกันกับเลขเด่นหวยไทยเลยค่ะศูนย์หนึ่งสองค่ะทุกคนเอาแล้วล่ะครับแล้วเสาร์อาทิตย์มันเป็นเลขที่ต้องกันอยู่แล้วนะคะศูนย์เบิ้ลค่ะเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องคิดยากเลยค่ะศูนย์เบิ้ลนะคะแล้วหวยออกวันเสาร์ด้วยนะคะ โอกาสศูนย์โอกาสเบิ้ลสูงนะคะนี่เลขเด่นเลขวิ่งเม็ดเดียวแอดก็ให้ไปที่หนึ่งเนาะ เอามาดูกันนะคะแนวทางเล่นทั้งวันให้ไปที่ศูนย์หนึ่งสองนะคะเสาร์อาทิตย์แอดจะให้แค่หนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าพักสมองหน่อยนะคะทุกคนขอพักสมองหน่อยพรุ่งนี้ก็หลายหวยเหลือเกินนะคะอันนี้เล่นได้ทุกหวยนะคะแล้วแต่จะเข้าไม่เข้านะคะ ตัวเจาะนะคะห้าศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดนะคะสองห้า สองหก สองเก้า สองเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นแนวทางตัวที่แอดวงกลมนี่คือมันเอามาสามารถทำสามตัวอย่างนี้ได้ค่ะนี่ศูนย์หกเก้าเนี่ยค่ะ หนึ่งหกเก้า สองหกเก้านะคะบางทีแอดก็จับให้ไม่ใช่ว่าอาจจะเป็นไม่ใช่ว่าเป็นจะเป็นตัวเน้นหรืออะไรนะคะบางทีแอดเอามาทำสามตัวนะคะเผลอลืมก็วงกลมไปค่ะบางทีก็ลืมอธิบายนะคะ ในตารางนะคะในตารางมันมีเจ็ดศูนย์ เอาเข้าผิดเจ็ดศูนย์สองแปดหนึ่งนะคะเจ็ดศูนย์สองแปดหนึ่งสามแต่ว่ามันไม่มีหกในตารางไม่มีหกไม่มีเก้าแอดว่ามันจะเป็นไปได้แล้วหกกับเก้ามันเป็นหวยที่มาเกือบทุกหวยเลยนะคะแอดก็เลยเพิ่มหกเก้าไปให้อีกนะคะ ตารางก็เลยจะเยอะไปหน่อยนะคะ ที่แอดวงกลมให้นี่คือตัวที่เพิ่มเข้าไปนะคะตัวที่เพิ่มแทนที่จะห้อยตรงนี้เนาะดันเอาไปห้อยข้างในนะคะขออภัยเด้อ จับแปดคู่แปดชุดนะคะเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามหนึ่งนะคะแปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง แปดสามศูนย์ แปดสามหนึ่งโอ้ยหวยน่ากลัวจัง ดาววีนะคะส่วนตัวไปสี่แปดเบิ้ลดาวปกไปเก้าสามเบิ้ลค่ะเมื่อคืนนี้มันออกอะไรนะ ห้าแปดนะคะ ห้าแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งโอ้เก้าสามมาแต่ใส่โน้บาท ไม่รู้ค่ะแอดทำได้เก้าสามนะคะก็ เบาๆนะคะทุกคนขอเตือนก่อนนะคะแอดรู้สึกว่า ไม่ค่อยถูกชะตายังไงไม่รู้ค่ะ ไม่รู้สิความรู้สึกนะคะอันนี้ความรู้สึกอันนี้พวกสูตรที่ให้นะคะแอดก็ไปอย่างนี้ค่ะไปพอได้ลุ้นกับทุกคนนะคะไปพอได้ลุ้นนะคะบอกตรงๆว่า เอาไปพิจารณากันดูนะคะดาวปก ทุกคนถามว่าดาวปกมีเบิ้ลมีหางไหมกันไว้เลยค่ะ เพราะว่าแอดสายเบิ้ลอยู่แล้วนะคะ เบิ้ลแน่นอนค่ะ ยังไงคืนนี้ถ้าไม่เบิ้ลก็ขออภัยนะคะ ส่วนตัวแอดว่าเบิ้ลยังอยู่นะคะ เบิ้ลยังอยู่นะคะ คืนนี้ แอดก็ยังใส่อยู่ที่เบิ้ลนะคะ ก็ไม่รู้มันจะมายังไงเนาะ เพราะว่าสูตรให้ไปที่เก้าสามนะคะ ดาว วี สี่แปด แต่ว่าเบิ้ลนี้ถ้ามันได้มาแล้วมันต้องไหลสิคะ ไม่รู้ละ จะมาไหมนะคะ ดาววีก็ขอให้มันเบิ้ลสอง สองวันติด แต่แอดกลัวศูนย์มากค่ะทุกคน เพราะวันนี้ถือว่าศูนย์ไหลมากนะคะ นี่ถ้าตามแนวทางก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับดาวเนาะ ดาวนะคะ ทุกคนบอกว่าทำไมวันนี้ตารางไม่มีเบิ้ลนะคะ เออ ก็เนี่ยแหละที่แอดหนักใจนะคะ เพราะว่าใจชอบเบิ้ลมาก แต่ตารางมันมาอย่างนี้นะคะ ตารางไม่มีเบิ้ลนั่นสิ ตารางไม่มีเบิ้ลเลยเนาะ แต่แอดชอบเบิ้ลค่ะ ชอบส่วนตัวนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะ ทุกคนเผื่อชอบนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไอ้หนึ่งสองหก หนึ่งสองเก้านี่แอดแปลงออกมาจากหนึ่งเจ็ดสองหก เจ็ดสองเก้านะคะ แอดแปลงออกมานะคะ ถ้าชอบก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ในตารางก็คือเอา เอาในนี้ละค่ะขึ้นไปนะคะ แล้วก็เอาแถวนี้ละค่ะขึ้นไปด้วยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์เนาะ ส่วนมากเสาร์อาทิตย์จะมาศูนย์เบิ้ล ไม่งั้นก็คือเลขต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเลยนะคะ พวก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะคะ แต่อาทิตย์นี้ไม่รู้ว่าจะมายังไงเนาะ อยู่ที่คนกดเลขแล้วแหละ วี ไอ พี ด้วยนะคะ แนวทาง พรุ่งนี้วันเสาร์มีทั้งหวยธกสแล้วก็หวยไทยเนาะ หวยไทยถึงจะอั้นเยอะยังไงทุกคนก็ยังฮิตยังฮอตกันอยู่เลยเนาะ ก็ขอให้มันๆเฮงๆปังๆแตกสามสิบล้านนะคะ สามตัว แอดก็ไม่ได้กลับหัวเก้าให้นะคะ ในเก้าหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง อันนี้แอด หาจับให้ค่ะ ทำไมแอดใจวิววิวอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ หรือเป็นเพราะกินไอ้นี่บ่ เป็นเหนื่อยใจวิววิวนะคะ หวยบ่แม่นสิถือสามตัวตรงบ่หวยเฮา ก็ลาวพัฒนาก็ไม่ไปหวยไอ้นี่เลยนะคะ ก็ลองเอาตัวที่ลาวพัฒนามันออกเอาไปรูดดูค่ะ ลาวพัฒนาไม่ไปหวยนี่เลยนะคะ ไม่ไปหวยอะไรนะ ไม่ไปดาวปกเลยค่ะ อาทิตย์นี้ไม่ไปนะ ไปไหมคะ ไปแค่ตัววิ่งรูดนะคะ ทุกคนไปแค่ตัววิ่งรูดนะคะ เอาทุกแนวทางเลยเนาะ อันนี้ก็แนวทางที่แอดไปนะคะ ถ้าชอบด้วยก็ลองเอาไปลุ้นดูค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าถูกใจก็ ถ้าชอบคลิปไหนก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจให้ด้วย แอดก็จะพยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆ ทั้งแนวทางหวยแล้วก็ นั่นแหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แนวทางนี้ก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้นะคะ เลขชุดเนาะ อุ้ยเลขชุดวันนี้เข้าเข้าหลายหวยอยู่นะคะ มามาก็พอมาได้ แต่แอดเสียใจตรงที่ไม่ได้ให้สามศูนย์สามหนึ่งไปนะคะ มันมีหลายตัวเลยที่ไม่ออกเนาะ สี่ห้าอย่างนี้วันนี้แอดก็ไม่เห็นมาเลยนะคะ จับผิดตัวให้นะคะ ก็เสียพื้นที่ไปเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ พรุ่งนี้แตก สามสิบ ล้านเด้อ สวัสดีค่ะ